ภูวรินเรื่องง่ายใช้ประโยชน์ได้จริง วันนี้เราจะไปให้อาหารไก่กัน มาเขียนสิ แล้วให้อาหารไก่เลย กินอันหนึ่งเนี่ย แกะ เฮ้ย ยังมีไก่ซิลกี้อีกหนึ่งครอบครัว ผ่านไหม มาแล้ว มันไม่ ข้างเบาข้างข้อเป็ดแล้วก็ออกลูกเข้าเยอะมากเราเจอเต่าระหว่างทางอยู่ตรงนู้น เราหยิบมานะคะ ภารกิจก็นอนสิคะรออะไร นอนข้างบ่อปลา